สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวราศีกุมภ์ลัคนากุมภ์ การทำนายจะมีทั้งหมด สาม part นะคะ คนโสด ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แล้วก็คนมีคู่ Time Stamp จะอยู่ใต้ description box นะคะ แล้วก็คอมเมนต์ปักหมุดค่ะ เริ่มที่ part คนโสดนะคะ สถานการณ์ความรักคนโสดค่ะ Page of Pentacles The Moon สามถ้วย The Sun แล้วก็ Page of Wands นะคะ โอเค ในที่นี้อาจจะมีชาวธาตุดิน Energy ธาตุดิน ธาตุไฟ ค่อนข้างมีอิทธิพลต่อสถานการณ์ความรักของคุณนะคะ มังกร พฤษภ หรือกันย์ เมษ สิงห์ หรือธนูที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์ หรือราศีของคุณคือกุมภ์ ลัคนากุมภ์ ราศีกุมภ์ ลัคนาธาตุดิน ธาตุไฟก็ได้ หรือลัคนากุมภ์ ราศีอยู่ในธาตุดิน ธาตุไฟก็ได้เช่นกันนะคะเอ่อบางคนในที่นี้คนโสดนะคะ ดูเหมือนคุณมีเรื่องขุ่นเคืองในใจ หม่นหม่นหน่วงหน่วงในเรื่องราวของ เอ่อ เกี่ยวกับเรื่องความรัก คุณอาจจะรู้สึกว่าทำไมฉันถึงแบบ ไม่โชคดีบ้างเลย ในเรื่องราวความรักใครที่เข้ามาก็ดูเหมือนจะได้แค่ friend zone เหมือนจะได้แค่เพื่อน หรือเข้ามาแค่ขำๆ ทำไมไม่มีใครเข้ามาในลักษณะของความจริงจังกับฉันบ้างเลยนะคะ มันเป็น feeling ที่ค่อนข้างหน่วงข้างในลึกๆ หรือบางคนอาจจะมีคนในใจอยู่ แล้วเรารู้สึกว่าเรานึกถึงเขานะ คนนี้อาจจะเป็นคนเก่าก็ได้ เรานึกถึงเขานะ แต่ว่าทำไมเราพยายามที่จะ move on เราพยายามที่จะเจอสังคม เราพยายามที่จะใช้ชีวิตต่างๆให้มีความสุข แต่ทำไมเขายังอยู่ในความรู้สึกนี้ และนึกถึงทีไรมันกลับรู้สึกหน่วง กลับรู้สึกดิ่งทุกที เราอยากเริ่มต้นใหม่ เราอยากไปข้างหน้า เราอยากเจอคนใหม่ที่ดี ถามว่ามีเกณฑ์จะได้เจอไหม มีโอกาสค่ะ ได้เจอคนใหม่เข้ามา แต่ไม่ใช่คนไกลนะ จะอยู่ในกลุ่มเพื่อน กลุ่มสังคมของคุณ กลุ่มคนที่ทำงานก็ได้ เป็นอยู่ในกลุ่มนี่แหละนะคะ เขาอาจจะมีการ take action บางอย่าง แล้วคุณจะได้เห็นบางอย่างชัดเจนมากขึ้นในคนคนนั้น ทีนี้เรามาดูคนใหม่แล้วกันนะ สถานการณ์ความรักคนใหม่คนนั้นยังไง สี่เหรียญ Tower Nine of Cups มองว่าเขาอาจจะเจอเรื่องราวบางอย่าง ที่กระตุ้นให้เขามีการ take action ออกมากับคุณนะคะ เก็บไว้ไม่ไหวแล้ว อยากจะพูดเหลือเกิน รู้สึกว่ายึกยึกยักยักยึกยึกยักยักกับความรู้สึกกับคุณมาในระยะเวลาหนึ่งนะคะ คนคนนี้เขาเป็นคนค่อนข้างมีเสน่ห์ มีคนเข้ามาเรื่อยๆนะ มีคนมาจีบมาชอบเรื่อยๆ แต่เขายังไม่เจอใครที่ถูกอกถูกใจสักทีอะนะ ที่ไม่ใช่คุณนะ คนอื่นๆอะ อืม แต่มีแค่คุณนี่แหละที่ ที่มีอิทธิพลต่อความคิดแล้วก็ความรู้สึกของเขาค่อนข้างมากนะคะ ไปต่อค่ะที่ความคิดความรู้สึกที่เขามีต่อคุณขยายเพิ่มเติมว่าเป็นยังไง ไปเจาะลึกกันสิ เจ็ดดาบ เขาส่องคุณมาระยะหนึ่งแล้วนะ เขาสนใจแล้วเขาก็แอบส่องแอบดูคุณแบบเงียบๆ เพราะท่าทีของเขาค่อนข้างที่จะขรึมๆนิ่งๆ ทำท่าทีเหมือนแบบไม่ได้คิดอะไรแค่เฉยๆ แต่ข้างในก็คือ ชอบจะตายอยู่แล้ว รู้สึกจะตายอยู่แล้วนะคะ เขารอจังหวะดีๆนะคะ บวกกับรอในเรื่องของความรู้สึกตัวเองด้วย เพราะเขาก็เห็นท่าทีของคุณก็นิ่งกับเขาเหมือนกัน เขาเลยไปไม่ถูกไปไม่เป็น คุณจะคิดเหมือนกับเขาไหม เขาเป็นคนที่อีโก้เยอะ นะคะ แล้วก็กลัวการหน้าแตกสุดๆ และเป็นคนที่อยู่ในกลุ่มเพื่อนด้วย ถ้าพูดไปเนี่ยจบแน่ๆ แล้วฉันจะทำยังไงต่อหลังจากนั้น ถ้าคุณกุมเนี่ยไม่ได้รู้สึกกับเขานะคะ ไปต่อค่ะ ฝั่งคุณค่ะ คิดและรู้สึกยังไงกับเขาไพ่เดท ในใจคุณน่ะ เฉยๆนะ กับคนเนี่ยไม่ค่อยอะไรมากมาย เฉยๆ แล้วเป็นคนที่คุณอาจจะไม่คิดว่าเขาจะชอบคุณด้วยเหมือนกัน เพราะคุณก็อาจจะเห็นว่าเขาดูนิ่งๆเฉยๆนะคะ และหลักๆใจของคุณยังมีเกี่ยวกับคนเก่าอยู่ ทั้งๆที่คุณอยากจะ move on อยากที่จะเดินหน้านะ อยากจะเจอใครที่ชัดเจน แต่มองว่าถ้าคนคนนี้ เขาเปิดเผยความรู้สึกกับคุณอย่างชัดเจน ก็มีโอกาสนะคะ ที่คุณจะเปิดอกเปิดใจให้เขา เพื่อที่จะไปต่อ เพื่อที่จะให้ตัวเองเนี่ย หลุดพ้นออกมาจากพันธนาการหรือความรู้สึกเก่าๆนะคะ อืม อีกอย่างหนึ่งคนคนนี้ก็ไม่ได้ดูแย่ในสายตาคุณด้วยเหมือนกัน นะคะ ไปค่ะ ความ อ่า บทสรุปนะคะ บทสรุป เก้าดาบ Nine of Cups Queen of Wands Lovers โอ้โห คนโสด ไม่ต้องทุกข์ใจอีกแล้ว คุณกำลังจะได้ เอ่อ feeling ของความโรแมนติก หรือความกุ้มกิ่ม มีการจงมีการจีบใดๆกันนะคะ ระหว่างคุณแล้วก็คนใหม่ ส่วนคนเก่าๆเนี่ย ไพ่บอกว่า มันคือการ ตัด นะคะ มันคือการตัด มันคือการ ลบหรือ ถดถอยเกี่ยวกับอดีต เพื่อที่จะเริ่มต้นใหม่ แต่ในที่นี้มีคนที่ใส่หน้ากากหรือ เขารู้สึกอย่างที่บอกว่าเขารู้สึกนะ แต่เขาทำเป็นนิ่งนะคะ ทำเป็นนิ่ง ทำเป็นเฉยๆ ทำเป็นเหมือนไม่มีการ take action หรืออะไร ทำได้แค่สองอย่างเดียว แต่คนคนนี้เขาจะถอดหน้ากากและแสดงออกความรู้สึกของตัวเองออกมาแล้วนะ ฉะนั้น ไม่นานเกินรอค่ะ อยู่ใน หนึ่งถึงสิบห้า นี่แหละ เดี๋ยวจะมีการ take action ที่ชัดเจนขึ้น คุณจะได้เห็นอะไรชัดเจนขึ้นจากคนคนนี้นั่นเองนะคะ โอเค part คนโสดก็ประมาณนี้ยังไง ก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปค่ะ part ของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ไพ่สลับกันได้นะคะ ระหว่างคุณแล้วก็คนคุย สถานการณ์ฝั่งคุณค่ะ King of Wands เจ็ดไม้เท้า สิบเหรียญ The Moon แปดไม้เท้านะคะ ฝั่งของเขาค่ะ แปดเหรียญ หกดาบ Tower อุยตายละ มีโอกาสโป๊ะ ฝั่งเขาจะโป๊ะแต่ฝั่งคุณนะคุณรู้สึกว่ามันมีบางอย่าง ที่คุณรู้สึกว่าในความสัมพันธ์มันติดขัด เหมือนเขาโกหก จับได้ รู้สึกเซนได้ ว่าเขาโกหกหรือปิดบังบางอย่าง ในความสัมพันธ์ไว้ นะคะ ทั้งๆที่เราพยายามแบบทุ่มเทนะ เราทุ่มเทเราเต็มที่กับเขามาก ยิ่งทุ่มเทมาก คุณยิ่งรู้สึกว่าไอ้สิ่งที่มันเป็นความลับ ไอ้สิ่งที่เขาโกหก มันยิ่งทำให้คุณรู้สึกมีความหน่วง คุณต้องการสื่อสาร คุณต้องการคุย คุณต้องการแบบเปิดใจคุยเลย อะไรยังไงโน่นนั่นนี่นะคะ ฉันไม่ชอบอยู่ในฟีลลิ่งความรู้สึกหน่วงๆแบบนี้นานๆ ฉันไม่ชอบ นะคะ ผิดหวัง ในตัวเขานะคะ ทำไมเขาถึงเป็นแบบนี้นะคะ ส่วนฝั่งเขาค่ะชัดเจนค่ะว่าโป๊ะนะคะ ต้องพยายามประคับประคองความสัมพันธ์พอสมควร ไปไปมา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 หายหายหนักกว่าเดิมนะคะ ช้ากว่าเดิม ตอบช้าบ้าง บางทีก็หายไป เป็นวันก็มีนะคะ ในบางคนนะคะ เขารู้สึกว่า ฝั่งของเขาเนี่ยสถานการณ์แล้วเนี่ย เขาอยากให้คุณอะอยู่ภายใต้บังคับบัญชาของเขานะคะ หรือเขาต้องการที่จะคุมความสัมพันธ์แต่เขารู้สึกว่าคุณอะ คุมไม่ค่อยอยู่แล้ว คุมไม่ค่อยได้แล้ว คุณเริ่มมีการเรียกร้อง หรือมีการนู่นนั่นนี่กับเขา มีการถามอะนะ เพราะเรา เรารู้สึกว่าเรามีสิทธิ์ที่ ที่เราจะถามเรื่องนี้ อืม แต่เขาก็พยายามที่จะ ประคับประคองความสัมพันธ์นะ อาจจะมีการไกล่เกลี่ยเกิดขึ้นนั่นเอง จากการสื่อสารที่คุณถามหานะคะ ต่อไปค่ะ ว่าความคิดความรู้สึกที่เขามีต่อคุณ เป็นยังไงคะ ขอดูความคิดความรู้สึกหน่อย The Fool อืม Queen of Cup นะคะ เขาชอบคุณแบบ แบบที่รู้สึกว่ายังไม่อยากผูกมัดอะ เขาอยากเป็นอิสระแบบเนี้ย แต่รู้ว่ามีกัน แต่รู้ว่าชอบกัน แต่รู้ว่ามีการคุยกัน หรือเจอกันบ้างเป็นครั้งคราว ความรักทางไกล ความรักโลกออนไลน์ หรือชาวต่างชาติก็ค่อนข้างเด่น เขาชอบคุณแต่อาจจะยังไม่ได้มากพอถึงขั้นที่เขาอยากจะคอมมิตเมนต์ในขณะนี้ นะคะ ในขณะนี้นะ ไม่ได้บอกว่าตลอดไปนะคะ ฝั่งของคุณค่ะ คิดแล้วรู้สึกยังไงกับเขา หกดาบ คุณไม่ชอบเลยอะ การที่เขาเดี๋ยวมาเดี๋ยวไปเดี๋ยวมาเดี๋ยวหายเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงอะ มันทำให้เรารู้สึกว่ายิ่งโฟกัสที่เขา มันยิ่งทำให้เรารู้สึกว่าคิดเยอะคิดมาก สิ่งที่เราพยายามทุ่มเท สิ่งที่เราทำในความสัมพันธ์เนี่ย มันยังไม่มากพอหรอ มันยังดีไม่พอสำหรับเธอหรอ หรือยังไง หรือฉันจะต้องแบบ ไปใช้เวลาปาร์ตี้กับเพื่อนๆนู่นนี่ไม่ค่อยสนใจเขา ให้เขาหึงหวงหรอ ต้องทำแบบนั้นใช่ไหม เขาถึงจะสนใจ นะคะ อาจจะมีความคิดเหล่านี้ นะคะ อยู่ในความคิดของคุณบางคนในที่นี้ คล้ายๆของการประชดนิดๆนะคะ ต่อไปค่ะ โอ้บทสรุป ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน Queen of Wands Strength มาแนวดุดันเลยค่ะ ฉันต้องการความชัดเจน Take action ยังไง อะไรยังไง หนึ่ง สอง สาม สี่ ที่คุณสงสัย ที่คุณอยากเรียกร้อง ที่คุณอยากจะถาม คุณจะได้คำตอบ จริงไม่จริงอีกเรื่องนึง แต่เขาจะประนีประนอมกับคุณนะคะ เขาจะอ่อนให้กับคุณ อืม แล้วคุณจะอาจจะแข็งใส่เขาเบาๆนิดนึงนะคะ แต่เขาจะอ่อน เขาจะงอ เขายังไม่ยอมให้คุณไปจากเขานะ เขายังไม่อยากให้คุณไปจากเขา เขาก็ยังรู้สึกกับคุณอยู่เนี่ย heart to heart conversation การเปิดอกเปิดใจคุยกันเร็วๆนี้แหละค่ะ จะมีเกณฑ์เกิดขึ้นนะคะ ในการเคลียร์ใจกันและประนีประนอม ความสัมพันธ์ก็จะกลับมาเข้าอกเข้าใจ เขาก็จะแบบมาเทคแคร์คุณนะคะ หรือใส่ใจคุณมากกว่าเดิมนะ โอเคค่ะ part ของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปค่ะ part ของคนมีคู่นะคะ ไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็คนรักค่ะ มาดูกันที่สถานการณ์ความรักในฝั่งของคุณนะคะ Devil Page of Swords เจ็ดถ้วย มีเรื่องราวให้นอนไม่หลับนะคะ บางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับบุคคลที่สามชัดมาก อาจจะไม่เกี่ยวกับชู้สาวเสมอไปนะ ต้องบอกว่าบุคคลที่สามอาจจะเป็นเรื่องลูกหลาน เพื่อนฝูง ครอบครัวก็ได้นะคะ แต่บุคคลที่สามค่อนข้างเด่นอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าจะรับมือยังไง จะเอายังไงดี ฉันคิด หนึ่ง สอง สาม สี่ ฉันจะทำยังไง ฉันจะดีลกับความสัมพันธ์นี้ยังไงดี รู้สึกว่าดีลแล้วจะมีไปถามเพื่อน คุยกับเพื่อน คุยกับกลุ่มเพื่อนที่คุณไว้วางใจ แต่ว่าสิ่งที่คุณเอ่อรู้สึกในช่วงของ สิบสี่ สิบห้า เนี่ยจะรู้สึกหน่วงหน่วงนิดนึงนะคะ หรือทุกอย่างแก้ไขแล้วมันอาจจะไม่ได้เป็นไปตามที่เราคาดหวังไว้นั่นเองนะคะ ฝั่งของเขาล่ะคะ Hangman เกิดอาการหน่วงหน่วงเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งติดขัดแล้วก็ชะงักในความสัมพันธ์นะคะ เจอคนใหม่ๆเข้ามาที่อาจจะทำให้เขาหวั่นไหวนะคะ คนจากที่ทำงานหรือเกี่ยวข้องกับงานค่อนข้างเด่นนะคะ ถามว่าถ้าคุณนัดหรือคุณต้องการที่จะคุยที่จะเคลียร์กับเขานะคะ มองว่าเขาอาจจะไม่ได้ให้ความสำคัญกับการสื่อสาร หรือยังไม่ได้ให้ความสำคัญกับการเคลียร์ใจกับคุณในช่วง เอ่อ สิบถึงสิบห้า นี้เท่าไหร่นะคะ แล้วก็ดูเหมือนกับ เอ่อ คุณอาจจะรู้สึกว่าเขาไม่ค่อยสนใจ หรือเขาไม่ค่อยใส่ใจในปัญหาที่คุณกำลังเจอ ในปัญหาในเรื่องราวความคิดที่คุณกำลังรู้สึกเท่าไหร่นักนะคะ แต่ก็หาทางออกกันต่อไป นะคะ ไปดูกันต่อที่ความคิดความรู้สึกค่ะที่เขามีต่อคุณนะคะ อืม เขารู้สึกว่าคุณพยายามมากๆนะในความสัมพันธ์น่ะ หลักๆพยายามเป็นในลักษณะของรูทีน การดูแล การเอาใจใส่ต่างๆ แต่เขาไม่ได้สัมผัสได้ถึงความรัก ความอบอุ่น หรือความโรแมนติก หรือความหวานเท่าไหร่ นะคะ เขาเลยรู้สึกว่าเฮ้ยเมื่อก่อนคุณเคยอ่อนหวาน คุณเคยนู่นนั่นนี่ในลักษณะของความโรแมนติก แต่ช่วงหลังๆเนี่ยไม่ค่อยมีเลยนะคะ หลักๆจะเป็นในลักษณะของวิชาการ การใช้ชีวิต ซึ่งเขารู้สึกมันขาดหายไป มันไม่เหมือนเมื่อก่อน มันไม่เหมือนเดิม เขาต้องการความหวานเข้ามาเติมเต็ม ส่วนฝั่งคุณ คุณก็มองว่าคุณก็ คุณก็เหมือนเดิมนะ คุณก็มีการ take action มีการดูแล มีการเอาใจใส่ มีการ take care มีความรู้สึกต่างๆในเชิงบวกให้กับเขาตลอด อืม เหมือนเดิม คุณมองแบบนี้ นะคะ แล้วก็กลัวว่าความหึงหวงของคุณอาจจะเก็บไม่อยู่ นะคะ แล้วก็กลัวว่ากลัวในเรื่องของความสัมพันธ์ที่จะจบลง เพราะคุณรู้สึกว่า คุณพยายามอดทน อดทน อดทน แล้วก็ทำดีที่สุดของคุณอยู่แล้วอะ แต่ถ้ามันไม่ไหวจริงๆอะ จะพยายามแบบ จะพยายามทำใจ ถ้ามันจะต้องจบ หรืออาจจะไม่ได้ไปต่อ นะคะ ไปดูต่อที่บทสรุปดีกว่า บทสรุปนะคะ The Star ค่ะ Empress นะคะ Queen of Swords มองว่าความสัมพันธ์ยังไม่ยุตินะ ก็จะได้มีการเคลียร์ แต่ว่าการเคลียร์อาจจะยังไม่ได้แบบ full steam แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะว่า ครึ่งๆกลางๆ อาจจะมีการคุยกันบ้างที่ทำให้คุณรู้สึกผ่อนคลายลงบ้าง ฉะนั้นอาจจะโฟกัสในเรื่องของการยึดติดตรงนี้น้อยลงนะคะ แล้วโฟกัสในเรื่องของการพัฒนาตัวเองให้มากหน่อยในช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็น รูปลักษณ์ภายนอกของคุณ ความสวยความหล่อใดๆนะคะ เราเลือกที่จะทำตัวเองให้ดูโดดเด่นขึ้นมา ให้ดูสดใสขึ้นมากว่าเดิมดีกว่า เป็นการดึงดูดเขานะคะ แต่เขาก็เห็นเอง ให้เขาแปลกใจนิดนึง เบาๆ คุ้มค่าที่จะรอค่ะ ให้โอกาสความสัมพันธ์อีกครั้งเร็วๆนี้นะคะ คุณจะต้องดึง energy ของคุณกลับมาเป็น energy บวก energy ที่สดใส energy ที่ดึงดูดความน่าสนใจจากตัวเขามาอีกครั้งหนึ่งนะคะ คุ้มค่าที่คุณจะจะทุ่มเทจริงๆนะคะ แล้วความสัมพันธ์จะกลับมาให้โอกาสเป็นในเชิงของความโรแมนติกได้อีกครั้งนะคะ โอเค คลิปของกุมก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ